อ่ะ เตรียมตัว เออแทงเข้าไปลึก
ใช่ไหม
ๆไม่ใช่กรีดปลายมันลงไปดิ
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นลงไปนั่นแหละ เออโอเค
โอ้โห
อย่าพึ่งดิมันยังไม่ทะลุเลย อย่าพึ่งงัดดิเอาทีละล่อนดิ
เอาตรงนี้
เออ ให้มันเป็นภูเป็นภูไปดูด้วยนะมันตรงไหมน่ะ
ไม่ตรง
เออเอานี้ดินี่ อันนั้นมันกระโดนเนื้อมันดิ เออตามลองไป
ตรงแล้ว
นั่นแหละ เอาให้มันสุกเลย นะให้มันสุกนั่นแหละ อย่าเพิ่งงัดนะแล้วก็ร่อนใหม่ นะเออเนี่ย